แจ้งข่าวดีครับ แจ้งข่าวดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เส้น ถนนมิตรภาพนะ จาก กรุงเทพมาถึง นครราชสีมานะครับ ถนน วงแหวนนะครับ วงแหวน นะครับ วงแหวนเส้นใหม่เนี่ยครับ เส้นเนี้ย จะเปิดให้ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เริ่มใช้วันที่ 28 ธันวาคม 2566 นี้นะครับ ยาวไปจนถึง 2568 เลย วิ่งฟรีครับผม วิ่งฟรีฮะ ถนนเส้นนี้นะครับผม ท่านสามารถขึ้นไปใช้บริการได้โดยไม่ได้เสียค่า ใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ช่วงผมไม่แน่ใจนะว่าเปิดตั้งแต่ ช่วงไหนก่อนนะครับ แต่ที่แน่ๆคือ คนที่อยู่เส้นนะครับ บางปะอินนะครับ คนที่อยู่บางปะอินก็สามารถขึ้นจากตรงนู้นได้เลยนะครับผม แต่ถ้าขึ้นไม่ทันก็เอาตามระยะทางที่อยู่ข้างหลังนี่นะครับ มาขึ้นตามลายทางเรื่อยๆ แก่งคอยมั่งนะครับ สระบุรีนะครับ แล้วก็ยาวมาจนถึง ปากช่องนี่แหละนะครับ ก็ขึ้นมายาวมาเลย นะครับ แล้วก็ใช้ยาวไปจนถึงปี 2568 นะครับ นี่ก็คือเป็นการประกาศมาแล้วนะครับ ประกาศจากนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำด้วย ใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่เข้ามาดูก็ ถ้าจะเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับบ้านเดินทางเข้ากรุงเทพ คนที่อยู่ขอนแก่นอุดรหนองคายนะครับ ก็สามารถ ยิงยาวไปลงที่ ก่อนที่จะออกเลี่ยงเมืองโคราชได้เลยนะครับผม ขาขึ้นมาก็วิ่งเส้นเลี่ยงเมืองโคราชจากขอนแก่นมาแล้วเราก็ ขึ้นมาจากตรงนู้นแล้วก็ยิงยาวเข้ากรุงเทพได้เลยนะครับ นี่ฮะถนนเส้นนี้ครับ จะเปิดให้ทุกท่านได้ใช้บริการกันแล้วนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องเสียเงิน เสียค่าบริการค่าผ่านทางนะครับ แต่หลังจากปี 68 ไปแล้วนะครับ หลังจากปี 68 ผมก็ไม่แน่ใจว่าช่วงเดือนอะไรนะ ก็เราก็ค่อยมาลุ้น ฟังข่าวเอาว่า เขาจะเริ่มเก็บเงินกันช่วงไหนแค่นั้นเองนะครับ แต่ในระยะ 1 ปีเนี่ย 2 ปี2 ปีที่67 68เนาะ ในระยะเวลา 2 ปีที่เขากำลังดำเนินการก่อสร้าง ช่วงนะครับ มันเป็นช่วงๆนะ ระยะทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่วงรับเหมาที่เท่านู้นเท่านี้นะ ตรงไหนที่ยังไม่เสร็จนะครับเขาก็ ยังไม่เปิด เก็บเงิน 100% นะครับผม เขาก็ปล่อยให้เราประชาชนเราได้ใช้ไปก่อนนะครับ ในช่วงระยะทางที่มันเสร็จไปแล้วนะครับ ดีกว่าเอามาปล่อยทิ้งไว้ให้ตะไคร่น้ำเกาะนะ <laughs> อย่างเงี้ยก็เรียกตะไคร่น้ำเกาะเลยแหละถ้าไม่มีรถวิ่งเนี่ย ข้างบนนี่ นะครับ ก็ ค่อยมาดูกันเอาเองนะครับใครที่อยากจะขึ้นทดลองใช้นะครับ ทดลองใช้ ก็ ปีใหม่นี้ครับ เปิด ให้ขึ้นวิ่งเป็นทางการแน่นอน โดยที่ท่านไม่ได้เสียเงินเลยนะครับผม ส่วนผมก็คงจะต้องวิ่งข้างล่างนี่แหละ <laughs> เพราะว่าบ้านผม ไม่ได้ไปลงสุดทางด่วนไง ถ้าไปลงสุดทางด่วนต้องไปลงสีคิ้วนะครับระยะทาง ตรงเนี้ย นะครับ ช่องเขา สีคิ้ว เดชอุดมเนี่ย กับทางลงทางด่วนตรงนู้นระยะทางห่างกันเป็น10 กิโลเลยผมไม่ไป ผมวิ่งข้างล่างนะครับแต่ไม่แน่ครับอาจจะมีโอกาสได้ขึ้น นะครับได้ขึ้นวิ่งสัก ครั้งหนึ่ง หรือหลายๆครั้งก็ไม่รู้นะครับอนาคตภายภาคหน้าเพราะว่า บรรยากาศวิวมันสวยเหลือเกินนะครับวิวดีมากเลย ถือว่าเป็นถนน เส้นทางที่แบบ ได้ชมธรรมชาติที่สวยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะ ทางด่วนนะครับ เป็นทางด่วนนะครับ จาก กรุงเทพนะครับ หรือว่า ถ้าบอกว่ากรุงเทพก็ไม่ได้นะจากปริมณฑลดีกว่านะ จากปริมณฑลจนถึงนครราชสีมานะครับอนาคตข้างหน้าไม่แน่ครับอาจจะถึงขอนแก่นครับผม อาจจะถึงขอนแก่นก็เป็นได้ นะฮะ <laughs> ครับก็มาประกาศข่าวดีให้พี่ๆน้อง FC ได้รู้กันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้อง ใครที่ยังไม่รู้ก็บอกกันไปครับมีญาติมีพี่น้องก็บอกกันไปเด้อจะได้รู้ๆกัน รถถนนข้างล่างจะได้ไม่ติดก็ให้ไปติดกันข้างบนไงผมจะวิ่งข้างล่าง <laughs> เอา นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับบรรยากาศเดินทางกลับบ้านกลับอุบลครับ หลังจากที่มารับปริญญาลูกสาวคนเล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นู่นแหละเดี๋ยวรออีก2 ปีครับ รอปี68นะครับ ก็จะมี อีกคนที่จะได้รับ นะครับเจ้าตัวเล็กน้องอุ้มครับผม ที่จะได้รับในปี68ตอนนี้อยู่ปี3ปีหน้าขึ้นปี4นะครับ จบแล้วค่อยจะได้รับผัดไปอีกประมาณสักปีหนึ่งก็ได้รับแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ